นำพาองค์ราชบุตรมัสวินให้กลับมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
ได้เลยพะยะค่ะตอนนี้มัสวินเสด็จมาแล้ว
คุยภาษาไก่กันมะ คุยภาษาไก่เลย
โอ๊ย
เฮ้ยโอ้โห
เหยียบสัตว์เลี้ยงเรา
คนบ้าอะไรเลี้ยงไก่ ชอบไก่
แม่นะไง
อะไรนะ
แม่นะ เลี้ยงไก่ ตายแล้วผมร้องไห้แทบตาย
มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
ประภาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกอาจจะมีความ
แป๊บนึงไก่หนูมันร้องมันหิว
บอกให้ไก่อยู่ในความสงบนะลูกนะ
มันหิวได้อยู่กับ
โอ้มันนี่
ผู้นำอยู่
มัสวินคงจะมี
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย
อีหวา อีหวาอย่าร้อง
ไอ้หวา แต่แม่ตีแม่ตีเนื้อแตก ขอโทษละอีหวาลูกเรามันร้อง
มัสวินคงจะมีความสุข
ไอ้
เอ้ยเอา
ใจเย็น ใจเย็น
อย่านะมึงอย่าร้องนะไม่งั้นมาถีบมึงแบนแน่
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
มันตายแล้ว
มัสวินคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่างมีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าคนรักของเขาชื่อว่า
สังหาร
โอ้โห
ลูกโอ้โหทำไม ปัดโท
โอ้โห อย่าเล่นโอ้โหอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าคนรักของเขาชื่อว่ามัสวินดำดง พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวิน
ได้จ้ะ
คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ได้จ้ะ กูว่าใช่กูว่าใช่
เอาแล้ว
ใช่ไง
กูจำเล็บได้เนี่ย ปึ๊บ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 แหวนแบบนี้ เส้นเลือดหนึ่งของนั่นครบ เส้นเลือดกูจำเส้นเลือดได้แบบนึงนะแล้วกู
โอ้
โอ้
คนดูคนแขนกัน
และเส้นเลือดตั้งกี่เส้นเลือด
มีกี่เส้น
กูจำได้คนแขนครบ เด็ดไปเส้นหนึ่งอะปึ๊บนึงเนี่ย
แป๊บ
ปึ๊บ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  ว้าย
เฮ้ยอะไร
กูไม่ใช่กูไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
คอไง คอ
โอ้โหใกล้เหลือเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอีกอะ
จำจี้เอาไหมจำจี้
จำจี้อะไร
จำจี้เอาไหมจำจี้
ไม่รู้จักหรอก
ไก่เคลื่อนเนยทั้งเครื่องข้างบ้านลูกชอบกีดกันน้องหาแม่ปุ๊บ
เพลงอะไรอ่ะ
กูชอบ
เพลงอะไร
ไก่เคลื่อน
ไก่เถื่อนไง
ไม่เคยฟัง
ไอ้ไฟโอ๊ยมึงไม่เคยดูโมเน่เหรอ
ร้องไงอ่ะ
ไก่เคลื่อนเนยทั้งเครื่องข้างบ้านดูเจอขี้กันน้องหาแม่ปุ๊บ จำจี้เอาไหมจำจี้
โอ้ทีนี้เดี๋ยวไป
นะ
นี่ไง
จำจี้เอาไหม จำจี้เอาไหมจำจี้
ว้าย
ไม่เอา
ช่องไหนว่ากูต้องไปเปิดดูแล้วล่ะ
โมเน่ไงโมเน่น้องโมเน่อะ
เออ
เออโมเน่อะ
ฮะ จำเราได้หรือไม่
โอ้โห
ละนาตีไม่ทันมึงแล้วทุกวันเนี่ย
หลอกล่อหลอกล่อเขาอยู่ด้วยกันมันต้องมีลูกล่อลูกชน
โอ้โห
มันต้องมีไหวพริบปฏิเพลิน
หลอกกันทั้งปีพาด เพื่อพาน
ปฏิภาณลูก
ดำดง
ใส่ใจ
ทำไมอ่ะ
จำชื่อกูได้เหรอ
ข้าจำได้สิ
จำได้ไหนดูฟันเธอสิ
นะ
นั่นจำฟันครบ แฟนกู
ถ้าใครฟันไม่ครบอ่ะ
ดำดงเจ้ามาทำอะไรที่นี่
เรามาหาเธอเรามาหาเธอ
จะมาหาข้าทำไม
มาหาเป็นแฟน
อะไร
เป็นแฟนเธอไงล่ะเว้ย
อยู่เฉยๆไม่ได้
ใครเป็นแฟน
คือไง เธอจะอะไรวะถ้าเราไม่มาหาเธอเราจะไปหาใครอะ เราอุตส่าห์เอาไก่มาเป็นเพื่อนเรา
ข้าไม่ใช่แฟนเธอ
เฮ้ย
ลงที่ไก่
มึงทำไก่ทำไม
กลับไปซะ
เป็นแฟนไหม
ไม่ใช่
มันตาย
ฉันไม่ใช่แฟนเธอ
มึงอยากตายไหม
ฉันมีคนรักของฉันอยู่แล้ว
กูบีบคอกูบีบคอ กูบีบคอกูบีบคอไก่
ใจเย็นใจเย็นค่อยพูดค่อยจากันปล่อยตัวประกันก่อนดีกว่า
เจ้ากลับไปดีกว่า
กูขอโทษที่เอาไก่ให้มึง
ไม่ออก ไม่ออกไม่กลับ
แล้วทำไมข้าต้องไปกับเธอด้วย
พอเธอเป็นแฟนเราเธอก็ต้องไปกับเรา
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปถ้ำ
ไปทำอะไร
กูทำอะไรวะตรงนี้ถ้ำอ่ะ
ทำไง
ไม่ทำ
ทำกระบอก
มึงกินขี้ไก่เข้าไปทำไมเนี่ย
คนหากินขี้ไก่กูคนไม่ใช่กระสือมึงบ้าปะเนี่ย
ได้กิน
นู่นกินมาจากนู่นนู่นเอาไก่
ปากมันเหม็น พ่อจะเตือน
ลากฟันไหมเนี่ย
ลากฝอย
เธอไปกับเราเธอนะได้โปรดเธอพลี
ทำไมข้าต้องไปด้วย
เพราะเธอเป็นแฟนเราใช่ไหม
แล้วข้าไปทำอะไรเนี่ย
ก็ไปด้วยกันไง
เธอก็พูดดีๆก็ได้อย่ามาใส่อารมณ์ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นได้ใส่อารมณ์
หลายเลย
ก็เธอได้ใส่อารมณ์อยู่
เงยเดี๋ยวกูฆ่าแม่งตายเลยดีไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันเจ็บ
กูฆ่าแม่งเลย
มันเจ็บมันเจ็บใจเย็น ใจเย็นใจเย็นจะทำอะไร เอาตัวประกัน
กูเจ็บว่ะ
แม่มึงนี่เนาะ
ดำดง
ทำไมได้มาเราจะฝากอันนี้ให้เธอ เนี่ยเห็นไหม มันน่ารักไหม
โถมาสวิน
ทีนี้เหมือนไก่จริงด้วย
ไม่ใช่งอน
มันน่ารักอ่ะ เออถ้าทำไม่อยากเล่นก็ไม่
เอา อะไรของมึงวะ หลายอารมณ์จังเลย
งอนแล้ว
เครียดอีกแล้ว คุยกับไก่อีกแล้ว โอ้ไก่
กลับไปดีกว่า
ไม่กลับไง เข้าใจหรือยังไม่ใช่คนยอมใครง่ายนะเว้ย
ฉันไปกับเธอไม่ได้หรอก
หูตะกะแดนหูตะกะแดนหูตะกะแดนหูตะกูตะกะตักหูตะกะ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 แตนยงโฮ หูโบฮะดอเจบี กูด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 กาแตนกูตะกะกูดกูดกูดนูนูนู
สรรหาเพลงมาร้องแต่ละเพลงนะมึงเนี่ย
ทำหน้าตามมึงจนเป็นสันนิบาตอยู่แล้ว
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ว่าเจ้าคือแฟนของข้า
นี่ไง
ฮะ แหวน
ตามขอจากท่านเจ้าภาพ ตั๊กแตนผูกโบให้น้องนุ่นร้อง เชิญฟังเลยครับ
ตั๊กแตนร้องให้ไก่ฟัง
โอ้โห
กระแตนโยมบจำปี
จะตรงจังหวะกี่โมงเนี่ย
โอ้ย แม่งนึกจะจบก็จบ
ดำดง เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ฮะ
ทุกคนจะชอบตั๊กแตนกู
โอ้เจ้าภาพขอเยอะ
อ่ะเอ้ยจ้า จ้า
กูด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 เปลเปล โยงโย ผู้บ่ เจ็บ
โอ้ย
ข้าขอดูอีกทีได้ไหม ข้ายังเห็นไม่ชัดเลยสิ่งใดคือเครื่องยืนยันว่าเจ้าคือแฟนของข้า ฮะ
โอ้โหรู้เชียว
แล้วมึงจะต้องวางไก่ทุกรอบเลย อ้าว
ไก่เคลื่อนเนยทางเครื่องข้างบ้านดูเจ้าขี้ขาดนอหอแม่ปึ๊ก
ไป
เรียบร้อยแล้ว ไก่แดกตั๊กแตนไปแล้ว
อ้าว
สิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ว่าเจ้า
หมามั้ง
เอา
โมโหอะไร
โมโหทำไม
ชอบจริงๆให้ร้องให้ทำเนี่ยชอบจริงๆ
ข้าขอดูแหวนหน่อยได้ไหม
กูแหวนมันก็ไม่อยู่เข้านี่จะต้องจะต้อง
ฮะ
มึงปาทำไมอ่ะ
โมโหอะไร ไม่ทำไก่
กูก็หูตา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 กูเลยอยู่นี่แหละ
กิดดาชอบ
กางเกงมึงจะถึงหน้าอกอยู่แล้ว จะสูงไปไหนวะ
ดำนง
โอ้โห
เข้าไปกับเจ้าไม่ได้
โอ้โหร้อง
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
หยุด มึงเอาไปกูขายต่อ
อ้าว
ขายต่อทำไม
ขายต่อ เดี๋ยวเห็นก็ฮะเห็นก็ฮะ
มึงก็เก็บไปสิไม่เอา ไหน แหวนฮะ
ฮ่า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 เลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเลย